สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนเรามาพบกันอีกแล้วนะคะ กับนิทานพื้นบ้านในรายวิชาภาษาไทย คาบนี้เป็นคาบสุดท้ายแล้วที่เราจะเรียนเรื่องนิทานพื้นบ้านนะคะ ส่วนวันนี้นะคะ นิทานพื้นบ้านที่เราจะเรียนกันก็คือนิทานพื้นบ้านภาคใต้ค่ะนักเรียน นักเรียนสังเกตเห็นไหมว่าภาคใต้เนี่ยนะคะ จะเป็นภาคที่มี อาณาเขตติดต่อกับทะเล พื้นที่มีฝนตกชุกแล้วก็อาชีพของคนที่อยู่พื้นที่ภาคใต้ก็จะเกี่ยวเกี่ยวเนื่องกับทะเลเช่นการประมงถูกไหมคะ การค้าขายปลาหาปลาออกมาขายประมาณนี้มีการกรีดยางฝนตกชุกใช่ไหมคะ มีผลไม้บางชนิดนะคะ นี่คือวิถีชีวิตของคนภาคใต้นั่นเองค่ะ คราวนี้ถ้าพูดถึงภาคใต้นิทานพื้นบ้านของภาคใต้ก็จะเกี่ยวเนื่องกับ การดำรงชีวิตนะคะ การที่อธิบายเหตุการณ์ต่างๆ เช่นเด่นๆเลยก็คือการเกิดของเกาะต่างๆ เช่นนิทานเรื่องนี้นะคะ ที่วันนี้คุณครูจะเล่าให้ฟัง บางคนอาจจะเคยฟังแล้วนะคะ บางนักเรียนบางคนอาจจะเรียนผ่านไปแล้ว หรือนักเรียนบางคนยังเรียนไม่ถึงนักเรียนก็ฟังครูได้นะคะ นิทานพื้นบ้านเรื่องนี้นะคะ เป็นของภาคใต้ชื่อว่านิทานเรื่องเกาะหนูเกาะแมวค่ะ เกาะหนึ่งมีชื่อว่าหนู เกาะหนึ่งมีชื่อว่าแมว เอ๊ะ แล้วมันเป็นยังไงอะคะ ที่มามันเป็นยังไง นักเรียนดูรูปนี้ ภาคใต้ ภูมิภาคจะเป็นแบบนี้หมดเลย นักเรียนสังเกตเห็นรูปมีการกรีดยางนะคะ มีรูปของภูเขา มีรูปการประมงนะคะ พื้นที่เป็นแบบนี้นะภาคใต้ อันนี้ก็คือเกี่ยวเนื่องกับภาคใต้หมดเลย จะมีการค้าขายการประมงด้วยนะนะคะ ภาคใต้เนี่ยนะคะ จะพูดถึงกำเนิดของเกาะแก่ง แล้วก็จะมีนิทานเรื่องหนึ่งที่นักเรียนน่าจะรู้จักนะคะ ที่อยู่ในจังหวัดปัตตานีก็คือนิทานเรื่องเจ้าแม่ลิ้มกอเหนียวเคยได้ยินไหมคะ อันนี้มีศาลของเจ้าแม่ด้วยนะที่จังหวัดปัตตานี เดี๋ยวคุณครูจะเล่าเรื่องเกาะหนูเกาะแมวที่จังหวัดสงขลาให้ฟังก่อนนะคะ นักเรียนมองรูปนี้ค่ะ นักเรียนเห็นเป็นหนูเป็นแมวไหม มีเกาะสองเกาะนักเรียนเห็นไหมคะ เกาะใหญ่นักเรียนคิดว่าเป็นตัวอะไร ตัวใหญ่ก็ต้องเป็น แมวถูกไหมคะ เกาะเล็กๆก็ต้องเป็น หนูค่ะ อันนี้คืออยู่ที่จังหวัดสงขลา ชาวบ้านเนี่ยนะคะ เขาจะนำมาเล่า เพราะว่าลักษณะเขาเนี่ยเหมือนแมวกับหนูนอนข้างๆกัน ก็เลยเกิดนิทานขึ้นมานะคะ ไม่รู้แหละนะคะว่าใครแต่ง เพราะลักษณะของนิทานพื้นบ้านคือไม่ปรากฏผู้แต่งถูกไหมคะ แต่เขาเล่าต่อๆกันมาว่านะคะ คืองี้ มีพ่อค้าชาวจีนนะคะ พ่อค้าชาวจีนคนนี้นะคะ จะเดินทางมาค้าขายกับเมืองปัตตานีประจำ โอ้ ไม่ใช่ค่ะ ครูขอโทษ มาค้าขายที่เมืองสงขลาเป็นประจำนะคะ เขาเนี่ยจะมีสัตว์เลี้ยงสองตัวก็คือนะคะ สุนัขกับแมว อ่า ยังไม่พูดถึงหนูนะคะ มีสุนัขกับแมวขึ้นเรือมาด้วยนะคะ แมวกับแมวกับสุนัขเนี่ยก็ปรึกษากัน เพราะว่าอยู่บนเรือเนี่ย โอ้โห กว่าจะเดินทางข้ามทะเล มาถึงจังหวัดสงขลานี่ใช้เวลานานมากนะคะ ในสมัยก่อน เขาก็เลยรู้สึกเบื่อ ก็เลยปรึกษากันว่าจะกลับบ้านแล้วว่าอยากกลับบ้านอยากไปขึ้นแผ่นดินไม่อยากอยู่เรือเพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าอยู่บนเรือเนี่ยเรือมันโคลงเคลงบางทีมีพายุเกิดให้วิงเวียนเกิดให้เบื่อหน่ายนะคะ ก็เหนื่อยบ้างไม่ได้เจอพื้นดินไม่ได้เดินไปไหนมาไหนอยู่แค่บนเรือ หนูกับแมวนะคะ ก็เลยปรึกษากันว่า อ่ะ มันมีนะคะดวงแก้วดวงหนึ่งที่ถ้าไปขโมยดวงแก้วจากพ่อค้าชาวจีนมาได้เนี่ยจะสามารถอยู่บนน้ำทะเลได้เลย ก็คืออยู่ลอยบนน้ำทะเลไม่เป็นอะไรประมาณนี้ ก็คือจะสามารถพากลับบ้านได้ด้วยนะคะ ประมาณนี้ คราวนี้นะคะ ก็เลยแมวกับหนูกับสุนัขก็เลยวางแผนกันให้หนู หนูมีตัวเล็กใช่ไหมคะ ก็เลยให้ไปขโมยนะคะ ดวงแก้วนี้ พอหนูขโมยดวงแก้วนี้ได้แล้วเนี่ย ก็คิดว่า อ้าว เจ้าแมวกับเจ้าสุนัขเข้ามาด้วยกันถูกไหม เขาเป็นคนที่อยู่บ้านเดียวกัน ดังนั้นเขาอาจจะทรยศเราก็ได้ อาจจะฆ่าเราหรืออาจจะปล่อยเราไว้บนเรือแล้วก็หนีเพียงสองตัวนะคะ ก็เลยขโมยลูกแก้วเองซะเลย หนูก็เลยถือโอกาสที่จะขโมยลูกแก้วนั้นเองเลยค่ะ แล้วก็วิ่งออกจากเรือนะคะมา แล้วก็ลอยอยู่บนผิวน้ำโดยในปากมีลูกแก้วนะคะ แมวพอคิดได้ ก็คิดเหมือนหนูเหมือนกันว่า อ้าว ถ้าเราได้ลูกแก้วมาแล้วสุนัขมาแย่งจะเป็นยังไง ก็เลยรีบนะคะ วิ่งไปหาหนู ปรากฏว่าหนูเนี่ยขโมยไปก่อนแล้วก็เลยวิ่งตามกันค่ะ หนูกับแมววิ่งตามกัน สุนัขก็กระโดดลงจากเรือสำเภาเหมือนกัน ก็วิ่งตามกันไปอีกนะคะ แต่หนูเนี่ยจะมีลูกแก้ววิเศษอยู่ในปากคาบไว้ พอวิ่งหนีแมวนะคะ หนูเผลอค่ะนักเรียน มันจะมีช่วงเผลอที่อ้าปากนะคะ และลูกแก้วในปากก็จะตกลงสู่ทะเลค่ะ พอตกลงสู่ทะเลเป็นไง พอไม่มีลูกแก้วแล้วเป็นไงคะ ว่ายน้ำกันใหญ่เลย หนูกับแมวกับทะเลนะคะ เป็นไงคะ ไม่รอดค่ะ ก็เลยตายนะคะ แต่สุนัขไม่ตายค่ะนักเรียน สุนัขก็คือ จากนิทานพื้นบ้านที่เขาเล่ากันก็คือสุนัขก็คือมาเกยตื้นนะคะ แต่มา มาตายบนตื้นนะ บนชายฝั่งก็จะเป็นโขดหินอีกโขดหนึ่งนะคะ ทีนี้ลูกแก้วที่ตกลงไปใต้ทะเลกลายเป็นหาดทรายแก้วนะคะ อยู่ที่ประจวบคีรีขันธ์นะคะ ทีนี้ พอหนูกับแมวตายก็เลยเป็นเกาะดังภาพที่นักเรียนเห็นเนี่ยค่ะ เป็นเกาะหนูเกาะแมวเป็นที่มาของนิทานพื้นบ้านนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะเป็นนิทานพื้นบ้านของจังหวัดปัตตานีบ้าง ภาคใต้มีนิทานพื้นบ้านของจังหวัดปัตตานีนะคะ อันนี้คือศาลเจ้าแม่ลิ้มกอเหนียวนะคะ เจ้าแม่ลิ้มกอเหนียวเนี่ยเป็นคนจีนใช่ไหม เห็นไหม เห็นศาลก็รู้แล้วว่าเอิมแล้วก็ชื่อเป็นของคนจีนใช่ไหมคะ คราวนี้เจ้าแม่ลิ้มกอเหนียวเป็นคนที่กตัญญูกตเวทีเขาเนี่ยมาตามพี่ชายเขาที่จังหวัดปัตตานีนะคะ พี่ชายเขาเนี่ยสร้าง สร้างศาลนะคะอยู่ที่จังหวัดปัตตานีนะคะ พี่ชายเขาไม่ยอมกลับ เจ้าแม่ลิ้มกอเหนียวมาตามไม่ยอมกลับ เขาก็เลยสาปพี่ชายเขาว่าขอให้สร้างศาลยังไม่เสร็จนะคะ แล้วเขาก็ผูกคอตายเลยนะ เขาผูกคอตายที่ปัตตานีเลยนะคะ พอสร้างศาลไม่เสร็จเนี่ย ศาลของพี่ชายของเจ้าแม่ลิ้มกอเหนียวก็ไม่เสร็จจริงๆค่ะนักเรียน เพราะว่าฟ้าผ่าในขณะที่สร้างค่ะ ฟ้าผ่าแล้วเนี่ยชาวบ้านก็เลยหันมานับถือศาลของเจ้าแม่ลิ้มกอเหนียวแทน แล้วก็สร้างศาลขึ้นมาให้เจ้าแม่ลิ้มกอเหนียวเลย บอกว่าเจ้าแม่ลิ้มกอเหนียวศักดิ์สิทธิ์กว่า ก็เลยมีศาลเจ้าแม่ลิ้มกอเหนียวก็เป็นที่มาของเรื่องเจ้าแม่ลิ้มกอเหนียว เป็นนิทานพื้นบ้านของภาคใต้นั่นเองค่ะ เป็นยังไงคะนิทานไทยนะคะ จบไปแล้วนะของภาคใต้ค่ะนักเรียน ต่อมานักเรียนมาดูนิทานไทยบ้าง สังทองก็เป็นนิทานพื้นบ้านเหมือนกันนะคะ สังทองมีหลายเวอร์ชันมากเลยนักเรียนดู คุณครูจะพูดถึงคำว่ามุขปาฐะเยอะมากเลย มุขปาฐะคือนะคะ การเล่าปากสู่ปาก รุ่นสู่รุ่นไม่ใช่การจดจำหรือจดบันทึกใดๆนะคะ นิทานเรื่องสังทองเนี่ยจะปรากฏหลายสำนวนมากนะคะ ปรากฏอยู่ในถ้าพูดกัน ถ้าพูดเล่าปากต่อปาก จะปรากฏอยู่ที่พังงา นครศรีธรรมราชนะคะ สุโขทัย อุตรดิตถ์ นครสวรรค์ ชลบุรี และก็ราชบุรีนะคะ ต่อมานะคะคือวรรณกรรมลายลักษณ์อักษรคือมีการจดบันทึกไว้นะคะ เป็นการจดบันทึกไว้ของสังทองเลย ภาคกลางจะเรื่องสังทองกลอนสวด เป็นกลอนที่สามารถสวดได้ด้วย แต่เป็นเรื่องสังทอง แล้วก็สังทองคำฉัน บทละครนอกเรื่องสังทองนะคะ ของพระพุทธเลิศหล้านภาลัย อันนี้นักเรียนอาจจะได้เรียนนะคะ ภาคเหนือเป็นนิทานชาดกเรื่องสุวรรณหอยสัง ข้าวซอสุวรรณหอยสังนะคะ อันนี้คือของภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ ปรากฏเรื่องสุวรรณสังกุมารนะคะ เป็นสังทองเหมือนกันนะคะ ภาคใต้จะเป็นเรื่องสังทองคำกาบค่ะนักเรียน คือพูดง่ายๆก็คือสังทองเป็นนิทานพื้นบ้านที่ทุกภูมิภาคของประเทศไทยถ้าพูดถึงสังทองรู้จักกันทุกคนถูกไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นจากละครช่องเจ็ดสีตอนเช้าวันอาทิตย์วันเสาร์นะคะ จะละครจากจักรวงวงหรือแม้กระทั่งตอนที่นักเรียนเรียนนะคะ ก็จะมีคำว่าสังทอง สังทองเงาะป่ามาเรื่อยๆใช่ไหมคะ ก็จะเป็นเวอร์ชั่นของแต่ละพื้นที่นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นเรื่องย่อ คือทุกเรื่องจะมีเมนหลักนี้ค่ะนักเรียนมีแน่นอน จะเล่าทุกภาคเล่าที่ภาคไหนก็จะมีเช่นนะคะ อย่างแรกเลย ตัวละครเอกจะอยู่ในหอยสังนะคะ ต่อมาเนี่ยนะคะ พออยู่ในหอยสังแล้วเนี่ยก็จะมีการทำนายว่าจะเป็นกาลกินีแก่บ้านเมืองนะคะ ประมาณนี้ก็โดนใส่ร้าย ก็เลยได้พลัดพรากจากบ้านเมือง พอมาอยู่กับมารดาเนี่ยก็ได้พลัดพรากจากมารดาอีก จนเกิดมีนางยักษ์เนี่ยเอาไปชุบเลี้ยงนะคะ พอโตขึ้นเมื่ออยู่กับนางยักษ์โตเป็นหนุ่มแล้วเนี่ยก็ไปพบกับของวิเศษที่นางยักษ์ซ่อนไว้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะ ทองที่ให้ลงชุบตัว รูปเงาะที่สวมอยู่แล้วเปลี่ยนเป็นตัวสีดำเป็นเงาะบ้าใบ้ไปเลยตามที่นักเรียนได้ดูนะคะ มีเกลือกแก้วแล้วก็สามารถใส่เกลือกแก้วก็คือรองเท้าแก้วอะค่ะ หายตัว เหาะเหินเดินอากาศค่ะ ใส่เกลือแก้วเหาะเหินเดินอากาศนะคะนักเรียน ต่อมานะคะ ก็จะมีพอเหาะแล้วเนี่ยนะคะ พอเหาะไปแล้วเนี่ยนางยักษ์กลับมาใช่ไหม ไม่เจอลูกชายตัวเอง ไม่เจอของวิเศษที่เหลือก็เลยตามไป พอตามไปเนี่ยนะคะ สังทองไปอยู่บนภูเขาสูงนางยักษ์ตัวใหญ่เลย ไม่สามารถขึ้นไปตามลูกชายได้นะคะ ก็เลยร้องอ้อนวอนขอให้ลูกชายลงมามาอยู่กับตนเอง แม่ไม่ทำร้ายหรอกนะ เพราะว่าลูกเป็นลูกรักของแม่ พูดไปนั่นนี่นู่นนะคะ แต่สังทองที่อยู่บนภูเขาค่ะนักเรียนไม่ยอมลงมา เพราะว่ากลัวนะคะ แล้วก็ไม่อยากอยู่กับยักษ์ค่ะ อยากไปเผชิญโลกกว้าง อยากรู้ว่าพ่อแม่ของตัวเองเนี่ยเป็นใครถูกไหมคะ เกิดมาทั้งทีอยากรู้ว่าอ้าวแล้วพ่อแม่ของเราเป็นใครบ้างนะคะ ดังนั้นเมื่อสังทองไม่ลงมานางยักษ์นะคะ ก็เลยเขียนมนต์เรียกเนื้อเรียกปลาให้ที่ ตีนเขาอะค่ะนักเรียนมันจะมี เขาเล็กๆมีแผ่นศิลามีหินใช่ไหมก็เอามาเขียนมนต์ให้ พอเขียนเสร็จนะคะ นางยักษ์ก็สิ้นใจตายนะคะ สังทองก็เลยลงจากภูเขามาค่ะ ลงจากภูเขามาท่องเอามนต์คาถาที่มารดาทำให้ มารดาเขียนให้แล้วก็ทำลายแล้วก็เหาะเหินในอากาศต่อไป คราวนี้พอเหาะต่อไปเรื่อยๆในรูปเงาะไปเจอเมืองนะคะ เมืองที่เขากำลัง เสี่ยงทายพวงมาลัยเพื่อให้ลูกสาวของเจ้าเมืองเนี่ยเลือกคู่ครองถูกไหมคะ คราวนี้เจ้าเงาะอยากได้เมียบ้างแล้วเพราะว่าโตแล้วใช่ไหมอยากได้ภรรยาเป็นหนุ่มแล้ว ก็เลยตั้งจิตอธิษฐานว่าถ้าหญิงคนนี้นะคะ คนที่เลือกคู่ครองเป็นธิดาองค์เล็กนะคะของเจ้าเมือง เป็นคู่ครองของตนก็ให้ขอให้มองเห็นรูปกายข้างใน ตอนที่พระธิดามองเห็นก็เลือกรูปเงาะนะคะ เพราะว่ามองเห็นกายข้างในคือหล่อนะคะ แต่จริงๆแล้วนะคะก็เป็นเงาะ แต่พออยู่ๆกันไปนะคะ อยู่ๆกันไปนะคะ เจ้าเงาะก็ถอดรูปให้ภรรยาของตัวเองเห็น แต่คราวนี้ก็ไม่ยอมถอดให้เจ้าเมืองหรือให้ชาวบ้านเห็น ก็ให้ชาวบ้านแกล้งให้เจ้าเมืองว่า ไม่ว่าจะเป็นการแกล้งโดยการที่เจ้าเมืองบอกว่าให้เขยทั้งหกแล้วก็เจ้าเงาะสังทองเนี่ยไปหาเนื้อไปหาปลามานะคะ แต่เจ้าเงาะก็คือหามาได้เยอะตลอด เพราะว่ายังมีมนต์ใช่ไหม มนต์เรียกเนื้อเรียกปลาของนางยักษ์ที่ให้ไว้นะคะ คราวนี้พระอินทร์ก็เลย ต้องการให้เงาะถอดรูปเป็นเจ้าชายรูปงามใช่ไหม เพราะข้างในมีสังทองนี่ร่างทองเหลืองอร่าง ก็เลยเกิดนะคะ การท้ากับเจ้าเมืองว่าให้มาตีคลีกัน ทีนี้เจ้าเงาะก็ได้ไปตีคลีค่ะ ก็ชนะ ก็เลยได้บ้านได้เมืองให้ เพราะว่าพ่อตายกให้ก็เลยได้ถอดรูปด้วยค่ะ ท้ายที่สุดตอนจบก็จบแบบแฮปปี้นะคะ เพราะว่าพระสังเนี่ยที่ได้เมืองที่พ่อตายกให้ก็ได้พบกับบิดามารดาที่พลัดพรากมาตั้งแต่เด็กๆนั่นเองค่ะ เนื้อเรื่องนะคะ เรื่องย่อที่ครูเล่ามาทั้งหมดนี้นะคะ ทุกภูมิภาคมีเหมือนกันนะคะ โดยเฉพาะตัวละครเอกในหอยสังค่ะนักเรียน แน่นอนมากับหอยสังเลยนะคะ สำหรับนิทานพื้นบ้านนะคะ ที่เราเรียนมาทั้งหมดนะคะ จนถึงวันนี้นะคะ ก็ได้จบลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เรื่องสุดท้ายที่เป็นเรื่องสังทองคุณครูยกมาให้เห็น เพราะว่าพื้นที่ต่างๆอาจจะมีความใกล้เคียงกันทั้งวิถีชีวิตการทำไร่ทำนาใช่ไหมมีเขตพรมแดนติดกัน แต่ก็จะมีบางอย่างที่ไม่เหมือนกันนะคะ อย่างเช่นถ้าเป็นภาคเหนือมีคำ มีคำไหว้อย่างนี้ถูกไหมภาคใต้มีคำกาบ อย่างนี้เขาก็จะแบ่งไปตามที่คุณครูได้เล่าไปว่าสังทองแต่ละเวอร์ชันแล้วก็เขียนจดจำบันทึกไว้เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราจบลงเพียงเท่านี้การเรียนการสอนของเรา ฝากให้นักเรียนนะคะไปทำแบบฝึกหัดนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับนิทานพื้นบ้านของเราให้เรียบร้อยนะคะ ส่วนคำตอบของแบบฝึกหัดนั้นนะคะ นักเรียนอยู่ในวิดีโอทุกวิดีโอที่คุณครูเล่าไปเลยค่ะ นักเรียนไปเปิดย้อนดูได้เลยนะคะ ขอให้นักเรียนตั้งใจทำและก็รักษาสุขภาพในช่วงนี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ